กลับมาพูดคุยกันต่อนะคะกับรายการซักฟอกมหาดไทยค่ะรายการใหม่ทางช่อง MV5 ค่ะออกอากาศนะคะสดค่ะทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ค่ะคุณผู้ชมนั้นสามารถโทรเข้ามายังรายการรวมถึงแสดงความคิดเห็นในเรื่องราวต่างๆได้นะคะไม่ว่าจะเป็นในส่วนของความเดือดร้อนนะคะในจังหวัดท่านหรือว่าปัญหาต่างๆที่อยู่ภายใต้การปกครองของกระทรวงมหาดไทยค่ะที่ท่านอยากให้เรานั้นมาซักฟอกกระทรวงมหาดไทยโทรเข้ามาได้ค่ะแต่ตอนนี้ค่ะเราอยากจะกลับมาพูดคุยกับท่านผอ.กันต่อนะคะท่านผอ.ประภาสค่ะสวัสดีค่ะท่านคะ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะ มาสักครู่นะคะพักกันสักครู่หนึ่งกลับมาพูดคุยกันต่อค่ะท่านทราบมาว่าในส่วนของกกต.เองเนี่ยมีการประชุมนะคะก่อนหน้านี้หลายเรื่องด้วยกันในเรื่องของบุคลากรหรืออะไรต่างๆเนี่ยในส่วนของในกลุ่มของกกต.เองค่ะท่านไม่อยากถามในภาพรวมตอนนี้ในส่วนของภาคใต้เองขอเป็นภาคใต้ก่อนมีการประสานกันไหมคะในแต่ละจังหวัด
ครับ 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 อ๋อในแต่ละจังหวัดเนี่ยสถานการณ์มันจะไม่เหมือนกันนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าบางจังหวัดเนี่ยไม่มีกรรมการประจำหน่วยเลย ไม่สามารถที่จะแต่งตั้งกรรมการประจำหน่วยได้เลย
อืม ค่ะ
บางจังหวัดเนี่ย ในพื้นที่ต่างๆเนี่ยหรือว่าสถานที่ทำงานก็ถูกปิดอย่างเงี้ย
ค่ะ
สถานการณ์มันก็จะไม่เหมือนกันนะครับ
อ
ในกระบวนืการในการจัดการเนี่ยมันก็จะไม่เหมือนกัน
ม
บางคนก็ไม่ต้องทำเรื่องนี้เพราะว่าถูกปิดไปแล้ว
ค่ะ
ไอ้จังหวัดไหนที่สามารถเดินงานได้ก็เดินต่อไป นะครับมันก็จะไม่เหมือนกันครับ
ค่ะ อ๋อพอทราบค่ะ
แต่ ครับแต่ในส่วนของจังหวัดประจวบเนี่ย
เชิญค่ะ
ก็ถูกปิดสำนักงานเช่นกัน ทุกวันนี้เนี่ยในการทำงานของเราเนี่ยเราก็ต้องสัญจรไปเรื่อยๆครับว่า
ค่ะ
ไปทำที่ตรงนี้บ้างขอใช้ตรงนี้บ้างชั่วคราวแล้วก็ไปขอใช้ตรงนู้นชั่วคราวแล้วก็มาใช้บ้านของพนักงานเองบ้างเนี่ยนะครับจึงทำให้การจัดการเลือกตั้งล่วงหน้าเนี่ยผ่านพ้นไปได้นะฮะ
อืมค่ะ
ซึ่งมันยังไม่ลงตัวตรงนี้ฮะตรงนี้ที่เป็นปัญหาอุปสรรคเราเพราะว่า
ค่ะ
ถูกปิดสำนักงานแล้วก็ไม่สามารถเข้าไปได้
ค่ะ ใช่ค่ะกำลังจะถามท่านผอ.อยู่พอดีเลยค่ะว่าในเมื่อมีการปิดสำนักงานที่เราทราบข่าวกันมาการทำงานแต่ละอย่างทำไมถึงจังหวัดเราถึงผ่านพ้นไปได้คือไม่มีการเขาเรียกว่าติดขัดเลยคะ
นะฮะ ครับ ก็คือส่วนหนึ่งเนี่ย
ค่ะ
เราต้องไปแอบทำนะครับแอบทำในเขตทหารบ้างในเขต
ค่ะ อืม
ตำรวจตชด.บ้างแล้วก็ไปยกขึ้นมายก
ค่ะ
ขนย้ายมาภายหลังอย่างนี้เป็นต้นนะครับก็คือก็สรุปแล้วเนี่ยพนักงานในสำนักงานเนี่ยทุกคนใจสู้อ่ะพร้อมที่จะทำทุกรูปแบบก็คือเราพยายามเพื่อจะผลักดัน
ค่ะ อืม ค่ะ
การเลือกตั้งออกมาให้ได้นะครับทั้งที่เสี่ยงบางครั้งเนี่ยต้องถูกกลุ่มผู้ชุมนุมเนี่ย
ค่ะ
ติดตามโดยตลอดนะฮะ
ค่ะ
รถสำนักงานเนี่ยไม่สามารถจะมีป้ายได้เลย
ค่ะ
ป้ายสำนักงานนี่เราติดตั้งไม่ได้ละ
ค่ะ
ติดไว้รถไม่ได้ละแล้วก็เขาจะรู้ว่าพนักงานคนไหนทำงานอยู่ ก็จะมีการถ่ายหมายเลขทะเบียนรถเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ส่งให้กับกันเพื่อคอยตรวจสอบนะครับ
อืม
ทุกวันที่เวลาไปทำงานนี่ก็ต้องเปลี่ยนรถอยู่ตลอดเวลาแล้วก็จะต้องไม่ให้รู้ว่าไปทำที่ไหน
ค่ะ
ซึ่งเราทำงานกับคนหมู่มากเนี่ยการปกปิดพวกนี้มันจะลำบากนะครับบางทีอบรมเนี่ยเรายังต้องไปอบรมในร้านอาหาร
ค่ะ ค่ะ
เป็นต้นนะครับทำเป็นว่าเหมือนไปกินอาหารกันแล้วก็พูดคุยกันแล้วก็แจกคู่มือกันไปแล้วก็
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ให้ทุกคนเนี่ยกลับไปอ่านแล้วก็ช่วยตัวเองแล้วมาถึงวันทำงานเนี่ยก็นัดแนะกันแค่5 นาที10 นาทีก็ทำงานกันเลยอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ
ซึ่งก็ยอมรับว่าการทำงานภายใต้ภาวะจำกัดอย่างเงี้ยเราก็ลำบากหน่อยเพราะฉะนั้นเราก็ถึงบอกว่าเราก็ไม่รู้ว่าการจัดการเลือกตั้งในวันที่2
ค่ะ
กุมภาพันธ์เนี่ยเราจะเดินต่อไปได้จนครบหรือไม่ทุกวันนี้เนี่ยสำนักงานก็ยังถูกปิดอยู่ครับผม
ค่ะแต่ว่าถึงแม้ว่าการทำงานหรือว่าการเลือกตั้งที่จะเกิดขึ้นเนี่ยจะเกิดขึ้นหรือไม่ก็ตามแต่ทางของประจวบคีรีขันธ์เองก็ทำงานกันอย่างเต็มที่
ครับ ครับเต็มที่ครับและพร้อมครับ
ค่ะ
พร้อมแล้วก็ เราพยายามทำทุกวิถีทางให้การจัดการเลือกตั้งเนี่ยสำเร็จให้ได้ครับ
ค่ะ ค่ะท่านผอ.คะขอถามประเด็นหนึ่งก่อนหน้านี้หลายคนบอกว่ากกต.ไม่อยากจะจัดการเลือกตั้งท่านมีความคิดเห็นยังไงบ้างคะในส่วนของท่านทำงานเป็นผอ.ของจังหวัดประจวบเอง
ไม่มีอยู่ในความคิดเลยครับเราพร้อมที่จะจัดการเลือกตั้งตลอดเวลาแต่ปัญหาอุปสรรคเนี่ยทำให้เราเดินงานไม่ได้นั่นก็เป็นอีกเรื่องหนึ่ง
อืมค่ะ ค่ะ ค่ะ
แต่ไม่มีเจ้าหน้าที่คนใดเนี่ยที่จะมาหยุดงานและที่จะไม่ทำงานครับ
ค่ะ
ทุกคนเต็มที่เลยครับบางคนเนี่ยต้องเสี่ยงนะครับ
ค่ะ
เสี่ยงที่จะ ฝ่า กลุ่มผู้ชุมนุมหรือว่ามีการตรวจสอบเนี่ย ไม่ให้เข้าไปในพื้นที่อะไรต่างๆเนี่ย
ค่ะ
ต้องไปแอบทำ ในเขตของทหารบ้างในเขตของตชด.บ้าง
ค่ะ
แล้ว ถึงจะทำงานได้สำเร็จโดยไม่มีการก่อกวนสิ่งเหล่านี้พนักงานทุกคนก็เสี่ยงนะครับเพราะว่าอย่างผมเองเนี่ยผมไปประชุมอนุอำเภอเนี่ยนะครับก็ยังถูกจับได้2
ค่ะ ค่ะ
ครั้ง
ค่ะ
แต่ละครั้งเนี่ยเขาก็เอามาขึ้นเวทีว่ารับปากแล้วไม่ทำงานเนี่ยทำไมยังมาทำงานอยู่มันเป็นเพราะอะไรคุณตกลงกันแล้วใช่ไหมอย่างงู้นอย่างนี้ผมก็ต้องเอาตัวรอดครับทุกวันนี้นะฮะแต่จริงๆแล้วเนี่ยบางทีเนี่ย
อืม ค่ะ ค่ะ
เราก็ถูกตามอยู่เราก็เสี่ยงอยู่แต่เราก็ไม่หยุดครับเราต้องเดินหน้าต่อให้ได้ครับเพราะว่าส่วนกลางเองเนี่ยกกต.กลางเองก็สั่งมาแล้วก็เร่งรัดมาว่าขอให้จัดการเลือกตั้งให้ได้
ค่ะ
นะครับเราจนกระทั่งเราสามารถเปิดหน่วยได้ทั้งในเขตทั้งนอกเขตแต่ปัญหาอุปสรรคมันก็จะไปเกิดที่หน่วยตรงนี้เราก็ไม่สามารถที่จะไปคาดเดาได้นะครับว่าถึงขั้นไหนแล้ว
ค่ะ ค่ะ
ขั้นนั้นน่ะมันรุนแรงถึงขั้นที่ว่าจะเกิดเหตุเกิดอันตรายก็เป็นอำนาจของกรรมการประจำหน่วยที่จะพิจารณาและก็ประกาศงดการลงคะแนนตรงนี้เราไป เราไปบังคับเขาไม่ได้เพราะกรรมการประจำหน่วยเนี่ยเขาก็เป็นอำนาจของเขาถ้าหากอยู่ในเขตที่เลือกตั้งและหน่วยเลือกตั้งเป็นอำนาจของเขานะครับแต่ในส่วนของเราเองเนี่ยเรากำชับว่าให้ถึงที่สุดเท่านั้นถึงจะ
ค่ะ ค่ะ
มางดการลงคะแนนต้องถึงขั้นที่อันตรายหรือว่ามีเหตุที่จะถึงขั้นปะทะหรือมีความรุนแรงอย่างนี้นะครับถึงจะหยุดหรือประกาศงดการลงคะแนนเราให้นโยบายอย่างนี้เลย
ค่ะ
ครับ
ท่านผอ.คะในส่วนของทางจังหวัดเองค่ะถ้าสมมุตินะคะว่าอาจจะมีการเลือกตั้งในวันที่2ขึ้นโดยที่ไม่เลื่อนเนี่ยค่ะในส่วนของพื้นที่หรือว่าเขตต่างๆเนี่ยสถานที่เรายังเป็นที่เดิมไหมคะที่จะสามารถไปใช้สิทธิ์ได้
ครับ ครับเป็นที่เดิมครับที่เดิมครับเพราะเราตรงนี้เราไม่ห่วงตรงที่ว่าหน่วยมันทั้งหมดเนี่ยมันต้อง623หน่วยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ทั้งจังหวัดดังนั้นเนี่ย ที่เป็นห่วงก็คือไอ้ 5-6 หน่วยที่เลือกตั้งไปนอกเขตเมื่อวันที่26นั่นแหละครับที่เราเป็นห่วงเพราะมันเป็นเป้าหมายที่ง่ายกับการที่เขาจะไปล้อมปิดแต่ถ้าเราเลือกตั้งวันที่2
ค่ะ ค่ะ
กุมภาเนี่ย เราเป็นห่วงอยู่เรื่องเดียวคือเรื่องที่กรรมการประจำหน่วยเนี่ยไม่มาทำหน้าที่ที่เราน่าห่วงตรงนี้
ค่ะ
นะครับแต่เราก็คิดว่าเราวางแผนไว้อย่างที่บอกว่าเรามีแผน2แผน3ที่จะดำเนินการหากรรมการประจำหน่วยสำรองที่จะมาทำหน้าที่แทนแล้วก็หาคู่มือมาเพื่อช่วยในการทำหน้าที่ตรงเนี้ยที่เราเป็นห่วงคือเราเป็นห่วงตรงนี้เพราะว่าหน่วยมันเยอะๆเนี่ยเขาไม่สามารถจะไปปิดล้อมทุกหน่วยได้แน่นอน
ค่ะ
นะครับแต่ตรงนี้เราก็ยังคิดว่าเราน่าจะทำงานได้แต่อาจจะมีบ้างบางหน่วยที่เป็นปัญหาเราก็จะแก้ปัญหาเฉพาะหน้าไปแต่โดยภาพรวมแล้วเนี่ยเขต1เนี่ยซึ่งอยู่อำเภอเมืองแล้วก็เขต2เนี่ยที่อยู่หัวหินกับปราณบุรีเนี่ย
ค่ะ
ความรุนแรงไม่มากนะครับแต่ถ้าเป็นเขต3เนี่ยเขต3เนี่ยมันอยู่บางสะพานน้อยติดกับชุมพรนะครับ
ค่ะ
ตรงนี้มันมีความรุนแรงมากกว่าใน
ค่ะ
เขต1กับเขต2นะครับเพราะว่ากระแสตรงนี้รุนแรงนะครับแล้วประชาชนในพื้นที่เนี่ยมันเชื่อมต่อกับจังหวัดชุมพร
ค่ะ
ตรงนี้เรายอมรับว่าเขต3เนี่ยอาจจะมีปัญหามากแต่เราก็พร้อมที่จะจัดการเลือกตั้ง
ค่ะ
เดินหน้าต่อครับผม
ค่ะท่านผอ.คะในช่วงสุดท้ายก่อนที่จะวางสายอยากให้ท่านผอ.ให้กำลังใจสำหรับทีมงานของท่านผอ.เองที่บอกว่าที่ผ่านมาต้องมีการย้ายสำนักงานต้องมีการประชุมในขณะทานอาหารถูกไหมคะทุกอย่าง
ครับ ครับ
อย่างนี้จะให้กำลังใจลูกทีมหรือว่าทีมงานยังไงบ้างในการจัดการเลือกตั้งที่เกิดขึ้นค่ะ
ครับ ครับก็คือ เรามีเป้าหมายเดียวกันครับและเราก็เห็นว่าจังหวัดของเราเนี่ย
ค่ะ
เป็นจังหวัดที่ท่าน องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนี่ยทรงประทับอยู่นะครับเราก็ให้นโยบายตรงนี้ไว้แล้วว่าเราจะต้องจัดการเลือกตั้งให้ได้นะครับแล้วก็ไม่ให้มีเหตุอะไรซึ่งจะไปกระทบ เบื้องยุคลบาทของท่านนะฮะก็พยายามใช้แนวนโยบายตัวนี้ว่า ขอให้เราเนี่ย ทำงานให้สำเร็จแล้วก็ไม่ให้มีเหตุอะไรที่ร้ายแรงที่จะทำให้เกิดอันตรายหรือว่ากระทบต่อประชาชน ถ้าถึงขั้นอันตรายขนาดนั้นเนี่ยก็จำเป็นต้องงดการลงคะแนนเราก็ยอมงดเพื่อไม่ให้มีเหตุกระทบกระทั่งกันและนโยบายตัวนี้เองเนี่ยก็ได้คุยกับท่านผู้ว่าคุยกับท่านนายอำเภอนะครับแล้วก็คุยกับท่าน
ค่ะ
ผู้การนะครับในด้านของการรักษาความปลอดภัยและเราก็มีแนวนโยบายที่ตรงกันนะครับว่าไม่ให้มีความรุนแรงเกิดขึ้นในพื้นที่โดยเด็ดขาดนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ถ้าถึงขั้นจำเป็นเราก็ต้องประกาศงดการลงคะแนนให้ทุกอย่างมันยุติด้วยความสงบยึดหลักตรงนี้แล้วก็ลูกน้องเองเนี่ยในทีมงานทุกคนเนี่ยเราก็พยายามให้กำลังใจกันว่า เราทำเพื่อองค์กรนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อเรามีหน้าที่นี้เราก็ต้องทำไป ถึงแม้ว่าเราจะต้องใช้ความพยายามสูงกว่าปกตินะครับแต่เราก็ได้กำลังใจจากหน่วยข้างเคียงนะครับ
ค่ะ
แต่ละชุดเนี่ยไม่ว่ากกต.เขตอนุอำเภอนะครับต่างคนต่างเนี่ยมีความตั้งใจที่จะช่วยทั้งนั้นเลยก็เลยทำให้การเลือกตั้งครั้งนี้เราสามารถผ่านอุปสรรคมาได้นะครับก็ขอขอบคุณทุกหน่วยงานนะครับของจังหวัดประจวบครับที่
ค่ะ ค่ะ
อยู่ข้างเคียงเนี่ยที่ช่วยเหลือนะครับอำนวยความสะดวกนะครับไม่ว่าหน่วยทหารเองก็ให้ในเชิงลับนะครับว่าให้เราเข้าไปทำงานในพื้นที่ได้นะครับหน่วยตำรวจเองก็พยายามเข้ามาช่วยกันนะฮะตรงนี้ก็เลยทำให้เราสำเร็จเราไม่ได้สำเร็จด้วยหน่วยของเราอย่างเดียวนะครับเราสำเร็จได้เพราะหน่วยข้างเคียงด้วยครับในเมืองของจังหวัดประจวบเนี่ยครับก็เลยก็ขอขอบคุณมาในทางนี้ด้วยครับ
ค่ะ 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 ค่ะขอบพระคุณท่านผอ.เป็นอย่างสูงนะคะ
ครับ ครับครับ
ขอบพระคุณค่ะโอกาสหน้าคุยกันใหม่นะคะ
ครับครับผมยินดีครับขอบคุณครับที่ช่วยเป็นสื่อให้ครับครับขอบพระคุณครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ ค่ะยินดีค่ะ ค่ะขอบพระคุณค่ะท่านประภาส
ครับ
ฉัตรมงคลนะคะผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำจังหวัดและก็เลขานุการคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ค่ะวันนี้ค่ะท่านให้ข้อมูลกับเรานะคะอย่างเยอะมากทีเดียวค่ะและตอนนี้ค่ะเรามีอีกหลายคำถามนะคะรวมถึงข้อเสนอแนะนะคะจาก SMS ต่างๆค่ะส่งเข้ามายังรายการของเราณตอนนี้เลยนะคะ ตอนนี้นะคะที่ในมือของเมย์นะคะเมื่อกี้เราพูดคุยกับพัทลุงใช่ไหมคะก็บอกว่าเมื่อไหร่ทางเทศบาลจะลาดยางถนนใหม่สายกุมารศึกษาระหว่างโรงเรียนพัทลุงกับสำนักที่ดินและสำนักงานสรรพากรพื้นที่พัทลุงเพราะตอนนี้นะคะถนนนั้นเป็นหลุมเป็นบ่อและก็ขรุขระเป็นอย่างมากค่ะและถนนสายนี้ก็ใช้งานเยอะมากไม่ว่าจะเป็นช่วงงานประจำปีงานเทศกาลต่างๆฝากตรวจสอบด้วยนะคะสำหรับจังหวัดพัทลุงค่ะเมื่อกี้ท่านผู้ว่าโฟนอินกับเราน่าจะยังชมรายการอยู่นะคะ อีกอย่างค่ะในส่วนของในการทำเอกสารค่ะในส่วนของในพื้นที่ต่างๆนั้นเขาบอกว่ามีปัญหาค่ะจากเขาบอกว่าเนื่องจากญาติเสียชีวิตนะคะแล้วได้ทำประกันไว้กับบริษัทแห่งหนึ่งค่ะแล้วก็เมื่อเสียชีวิตจำเป็นต้องใช้สำเนาใบมรณบัตรค่ะโดยสำเนานั้นต้องมีการรับรองสำเนาถูกต้องจากทางเทศบาลแต่ว่าตอนนี้ค่ะเรื่องของการรับรองสำเนานั้นเกิดมีปัญหาขึ้นค่ะทางเทศบาลจังหวัดพัทลุงนะคะช่วยเป็นหูเป็นตาให้ในเรื่องนี้ด้วยค่ะ อีกหนึ่งค่ะ ที่จังหวัดพัทลุงเหมือนกันค่ะวันนี้นะคะจะมีข้อความจากจังหวัดพัทลุงเข้ามาเยอะนะคะแต่ก่อนที่จะพูดอีกหนึ่งข้อความตอนนี้ขออนุญาตรับสายก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณอะไรคะ
อ้อค่ะ
คุณอ้อจ๋าจังหวัดอะไรคะ
พิษณุโลกค่ะ
ค่ะคุณอ้อมีปัญหาอะไรคะวันนี้
พอดีที่บ้านนะคะน้ำประปายังเข้าไม่ถึงอะค่ะ
เหรอคะ
ใช่ค่ะ
แล้วได้ติดต่อไปที่ไหนหรือยังคะ
ก็พอดีฝั่งที่น้ำประปาเข้าถึงอะค่ะ มันเป็นฝั่งอบตอะค่ะ
ค่ะอย่างนั้นคืออาจจะได้มีการติดเอ๊ะอบต.ได้ไปหรือยังได้ไปหรือยังคะ
ยังเลยค่ะ
อ๋อวันนี้ก็คือจะร้องเรียนผ่านรายการก่อน
ค่ะ
และในส่วนของในพื้นที่ใกล้เคียงล่ะคะก็เหมือนกันหรือเปล่าคะสำหรับน้ำประปายังเข้าไม่ถึง
ใช่ค่ะ ก็คือจะเป็นสองฝั่งคลองอะค่ะ ฝั่งหนึ่งก็จะเป็นฝั่งธรรมดาส่วนอีกฝั่งจะเป็นฝั่งอบตอะค่ะ ใช
อ๋อ่ แล้วอย่างนี้ทางกลุ่มของประชาชนเองเคยรวมกลุ่มแล้วไปคุยกับทางด้านของท่านผู้ว่าบ้างไหมคะ
ก็ยังไม่เคยเลยอะค่ะ
ค่ะและตอนนี้ความเดือดร้อนเมื่อไม่มีน้ำประปาใช้เดือดร้อนยังไงบ้างช่วยบอกมาหน่อยสิคะ
ก็ส่วนใหญ่เวลาใช้ก็จะใช้น้ำใต้ดินนะคะ เป็นน้ำที่เขาเป็นแท้งน้ำอะค่ะ
ค่ะ
เวลาเปิดปิดก็จะเปิดปิดเป็นเวลาค่ะ
ก็ค่อนข้างจะลำบากเลยนะคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะแล้วอย่างนี้อยากให้ทางรายการซักฟอกมหาดไทยช่วยเหลือหรือว่าประสานไปยังหน่วยไหนเป็นพิเศษไหมคะ
ก็อยากให้ช่วยประสานท่านผู้ว่าค่ะ ให้มาดูเรื่องน้ำประปาให้หน่อยค่ะ
ทางด้านผู้ว่านะคะในพื้นที่ของอำเภออะไรคะ
อำเภอบางกระทุ่มค่ะ
อีกครั้งสิคะไม่ค่อยชัดเลยค่ะ
อำเภอบางกระทุ่มค่ะ
อ๋ออำเภอบางปะทุ่ม ถูกต้องไหมคะ
ค่ะ บางกระทุ่มค่ะ
อ๋อค่ะโอเคค่ะทางท่านผู้ว่าพิษณุโลกนะคะชมรายการอยู่ก็คงจะได้ยินแล้วและทางรายการของเราค่ะจะเป็นสื่อกลางให้ด้วยนอกจากนี้เองค่ะคุณอ้อมีเรื่องอื่นอีกไหมคะนอกจากน้ำประปาแล้ว
ไม่มีแล้วค่ะ มีปัญหาก็จะมีเรื่องน้ำประปาเรื่องเดียวอะค่ะ
ดูท่าทางเรื่องนี้ทำให้คุณอ้อหงุดหงิดพอสมควรนะคะ
ค่ะ
อ๋อคุณอ้อคะขอบคุณมากนะคะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะนี่เป็นอีกหนึ่งนะคะคุณอ้อจากจังหวัดพิษณุโลกค่ะก็เรื่องน้ำประปานะคะไม่ไหลต้องเข้าใจนะคะว่าบางพื้นที่นั้นมีปัญหาเรื่องของการใช้น้ำหลายคนบอกว่าเอ๊ะทำไมน้ำประปาสำหรับจังหวัดฉันบ้านฉันไม่สำคัญแต่จริงๆแล้วแต่ละพื้นที่อาจจะมีความจำเป็นแตกต่างกันนะคะวันนี้ค่ะเป็นอีกหนึ่งปัญหาที่บอกว่าน้ำประปานั้นเข้าไม่ถึงก็ต้องฝากทางด้านของท่านผู้ว่าล่ะค่ะจังหวัดพิษณุโลกนะคะช่วยดูในเรื่องนี้ด้วยนะคะในส่วนของน้ำประปาค่ะนอกจากนี้เองค่ะเดี๋ยวขออ่านจังหวัดพัทลุงอีกหนึ่งเรื่องนะคะที่ร้องเรียนมาผ่านทาง SMS แล้วก็อีเมลที่ส่งมายังรายการของเรานะคะบอกว่า ไม่ทราบว่าเจ้าหน้าที่สาธารณสุขของจังหวัดพัทลุงนั้นมีหน้าที่ในการออกพื้นที่ไปสุ่มตรวจร้านขายยาร้านขายอาหารเสริมหรือว่ายาเวชสำอางต่างๆหรือไม่รวมถึงสถานความงามนะคะเพราะว่าตอนนี้เขาบอกว่ามีการเปิดกันเยอะเหลือเกินค่ะเดี๋ยวพูดคุยกันต่อตอนนี้มีสายเข้ามาค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณอะไรคะ
ฝ้ายค่ะ
คุณอะไรนะคะ
ฝ้ายค่ะ
คุณฝ้ายคะจากจังหวัดอะไรคะ
จากร้อยเอ็ดค่ะ
มีเรื่องอะไรร้องเรียนช่วยบอกมาเลยค่ะ
อ๋อพอดีจะสอบถามนะคะถ้าเกิดว่ารายชื่อเราอะไปอยู่ที่ต่างจังหวัดที่จะต้องเลือกตั้งล่วงหน้านะคะ
ค่ะ
เสร็จทีเนี้ยถ้าเราไม่ได้ไปอะค่ะแล้วรายชื่อเราจะกลับมาที่จังหวัดบ้านเกิดเราหรือเปล่าคะ
รายชื่อเลือกตั้งล่วงหน้า ค่ะ ไปอยู่ที่จังหวัดอะไรนะคะ ฮัลโหล
ค่ะ
ค่ะคุณฝ้ายค่ะรายชื่อเลือกตั้งล่วงหน้าไปอยู่ที่จังหวัด
ค่ะ รายชื่อเลือกตั้งล่วงหน้าอยู่ที่พญาไทกรุงเทพอะค่ะ
ค่ะ อ๋อค่ะแล้ว ยังไงต่อคะ สัญญาณอาจจะไม่ค่อยดีนะคะคุณฝ้ายค่ะ
ค่ะ
ค่ะคุณฝ้ายคะ
ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ไปที่พญาไทอะค่ะแล้วทีเนี้ยเราจะทำยังไงดีอะคะ
ค่ะต้องทำยังไงบ้างใช่ไหมคะถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวทางรายการของเราขอประสานทางกกต.นะคะแล้วก็เดี๋ยวมาตอบให้ในวันพรุ่งนี้นะคะ
ค่ะ
ว่าจะต้องทำยังไงบ้าง
ค่ะ
นะคะ
ค่ะได้ค่ะ
ค่ะ ค่ะคุณฝ้ายคะขอบคุณนะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ ค่ะอย่างเช่นคำถามวันนี้นะคะอย่างของคุณฝ้ายนะคะที่บอกว่ารายชื่ออาจจะมีการตกหล่นนะคะแล้วก็ในการเลือกตั้งล่วงหน้าหรือมีปัญหาต่างๆถ้าเรื่องเหล่านี้นะคะเดี๋ยวทางเราจะมีประสานสอบถามไปยังกกต.ค่ะว่าอย่างนี้ประชาชนเดือดร้อนจะมีปัญหาอะไรได้บ้างนะคะเขาบอกว่ายังไงก็ได้นะคะที่สำคัญก็คือไปแจ้งที่เขตค่ะ ไปแจ้งที่เขตนะคะว่าคำตอบที่ท่านอยากได้เนี่ยแต่เขาบอกว่าในเบื้องต้นเนี่ยได้แน่นอนค่ะทางทีมงานของเราได้ประสานไปแล้วนะคะ ก็นี่เป็นของคุณฝ้ายนะคะจาก101ค่ะ กลับมาพูดคุยกันต่อค่ะที่จังหวัดพัทลุงที่บอกเมื่อกี้นะคะพัทลุงบอกว่าในพื้นที่ของพัทลุงนั้นมีเรื่องของการเปิดร้านนะคะไม่ว่าจะเป็นร้านยาอาหารเสริมเวชภัณฑ์สำอางหรือสิ่งต่างๆเหล่านี้แหละค่ะเขาบอกว่าเปิดกันเยอะเหลือเกินอย่างนี้อยากให้ทางจังหวัดพัทลุงนั้นเข้าไปดูแลอย่างละเอียดนะคะเพราะว่าบางผลิตภัณฑ์เองถ้าคุณผู้ชมเคยเห็นนะคะบอกว่ามีอย. แพคเกจจิ้งกล่องสวยงามถูกต้องไหมคะแต่ว่าจริงๆแล้วอาจจะเป็นยาปลอมผลิตภัณฑ์ปลอมก็ได้เพราะสิ่งเหล่านี้แหละค่ะอาจจะทำให้เกิดอันตรายกับผู้ที่ใช้ในอนาคตได้นี่ก็เป็นห่วงกันนะคะสำหรับจังหวัดพัทลุงค่ะ เอาละค่ะคุณผู้ชมคะเราอยากจะประชาสัมพันธ์รายการเราสักอีกสักครั้งนะคะคุณผู้ชมสามารถรับชมรายการของเราได้นะคะทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ค่ะในเวลา 6 โมงเย็นนะคะถึง 1 ทุ่มค่ะทุกวันคุณผู้ชมมีปัญหาอะไรเกี่ยวกับ ภายใต้การกำกับดูแลของกระทรวงมหาดไทยนะคะหรือว่าที่บำบัดทุกข์บำรุงสุขให้ประชาชนเนี่ยถ้าวันนี้คุณไม่มีความสุขแล้วเริ่มมีความทุกข์โทรมาหาพวกเราเลยค่ะเรายินดีนะคะ SMS รายการค่ะบอกไว้ก่อนนะคะ 4642201 ค่ะ MMS ค่ะ 4642301 โทรศัพท์ค่ะ 029349127-8 ค่ะแฟกซ์นะคะ 0293491 9126 ค่ะรวมถึง Facebook นะคะซักฟอกมหาดไทยค่ะคุณผู้ชมนะคะพรุ่งนี้ค่ะติดตามได้ใหม่รวมถึงอย่าลืมนะคะฝากคำถามดีๆรวมถึงรับชมรายการของเรานะคะพร้อมกันนี้ค่ะมีข้อสงสัยอะไรนั้นติชมมาได้เลยค่ะทางรายการยินดีมากนะคะถือว่าเป็นรายการน้องใหม่ที่จะช่วยเหลือประชาชนเป็นสื่อกลางให้กับประชาชนแล้วกันค่ะวันนี้ทางรายการและทีมงานต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ